ขึ้นบีโยกจนคอมึงอะเค็ดเพลงเฮียอะไรมีแต่ทองมีแต่เพชรเย็ดแรปอย่างกากมึงอย่าเก๊กใช่มึงอาจจะหล่อแต่ว่ากระดอมึงอะเล็กยัดแม่ลอกเอาสไตล์พวกกูไปแอคเหมือนกับเฟรปาดเข้าเลนในโค้งสุดท้ายเหมือนกับแซบทำรับบ้าใส่แว่นตกท่อเหมือนกับเอฟไปถาเอฟซีทั่วประเทศคือบอกกูเบสออฟเดอะเบสเช็คแรปเปอร์ไปมือเป็นพันกูเห็นเดินชนกันพันวันแล้วกูไม่สอนไอ้พวกที่สองทำเป็นระผยองเป็นเจ้าพลังทำไมถึงต้องให้สอนให้สอนพราในสมองไม่ยอมจะจำว่าเรียลไดคอร์ดกับลายฉลองไอ้พวกจังหองมึงควรจะฟังกูแค่อยากด่าคนออองเื้ เอาเงินไปเพิ่มให้น้องอยากให้มันฟ้องว่ามึงระยับอ้อขอโทษทีที่ผมกวน้นตีนเพื่อนผมแม่งก็กวน้นตีนเพื่อนของเพื่อนแม่งก็กวน้นตีนเรื่องของเรื่องผมไม่กวน้นตีนอยู่ว่างๆออกมากวน้นตีนข้างบ้านแม่งก็กวน้นตีนไม่มีใครจ้างให้ออกมากวน้นตีนเรามันเด็กบ้านบ้านเด็กกวน้นตีนอารมณ์ไม่ดีอย่าทะลึ่งคุยมึงอย่าเพิ่งมาแย็ดแม่เอาไปเกันที่ซึ่งต่อหน้าละคอยดูไม่ต้อนชัวบ้ามึงอย่าลืมพูดดีดด้วย กินดูไม่ค่อยอร่อยรวยๆถอยถเอาหมดแล้วแต่ว่ามด้ต้องมีใจก็ไ่นแกตีอรมณ์ไม่ดีลนส้นตีนมีเรื่องให้ดียนส้นตีนไม่ใช่เืเลงนส้นตีนพวกจะเต้นกันแบบนส้นตีนอรมร์ไม่ดีเลนส้นตีนบ้าไม่มีซีอนส้นตีนปากดีส้นตีนในมาเตะปาก มึงไม่เคยมีใครด่า exactly. บีเพราะเมื่อวานมึงไม่ค่อยจะไปทละไอ้เซลในแม่หมอมึงก็ไม่ค่อยจะไหลต้องให้หมอคนที่สองวินิจฉัยที่มึงป่วยที่มึงหลอนหันหัวนอนไปทิ่ไหนคือว่าเป็นพอชอบยอมแพ้เป็นนิสัยผมที่มันขัดหัวไว้กันการที่ไหนไม่เห็นต้องทำเป็นมาสื่อแล้วก็ไข่สนตาพายเอาไปแทงทอกถูแล้วก็ไถ่าย พาเทียนะเสดไปเสียลงคำปล่อเนเงินไปเยี่ยมเยียนไอ้บอลขนาดเกมเปิดกล่องให้กูและเกณฑไม่เป็นกูเกณยนกองกำลังคนสิบแปดปีบวชเดียวยังไม่เสถียรทรงธรรมเขาว่ากูเฮียแล้วเป็นคนดื้อคนดันพอบอลให้วงทธอไมมีคนลงซ้ำไม่ต้องมีชื่อในชั้นแต่ว่ามีชื่ออยู่บนชั้นแร็ปเปอร์ออฟเดอะเย่ฉันพู้บึงกล่องไว้ตรงนั้น yeah that's true I never had a big hit I always wonder why you try to keep up with that shit them big red by your mama lipstick you should watch it cuz because she had a big clit k i l l s me and you should mind your business did you have a minute I will tell you what it is your dad l e v e a feeling great with this bitch because your mama กูมีอีกสิบชีวิตที่ต้องเลือกต่อให้กูล้าให้กูล้มแล้วก็เลือดเราไม่ฆ่ามันก็ฆ่าโลกม่เย็นแลวก็เยือกเลยเข้าใจธรรมชาติบางชีวิตก็ต้องเชื่อแต่เกิดเป็นคนสีในสังคมต้องเคลือบสร้างที่แลฐฐานพอแค่คิวไม่ต้องเชื่อประชาชนใช้ความเชื่อไม่ใช่เชือรัฐบาหน้าต้นตีนให้พวกกูไม่ได้เลือกอารมณ์ไม่ดีอย่าเพิ่งควรส้นตีนมีเรื่องในสีเพิ่งควรส้นตีนไม่ใช่เพื่อนเล่นอย่ามาควรส้นตีนพวกครูจะเต้นกันแบบควรส้นตีนอารมณ์ไม่ดีอย่าเพิ่งควรส้นตีนบาไม่่สยเพงว้น นีหี้าต้ใครเขาก็รู้ว่ามึงไม่เคยจะไหวและไอเซลในสมองมึงก็ไม่เคยจะไหลต้องให้หมอคนที่สองวินิจฉัยที่มึงป่วยที่มึงหลอนหันหัวนอนไปทิศไหนหรือว่าเป็นเพราะชอบยอมแพ้เป็นนิสัยผมที่มันขะหรัวไวการการที่ไหนไม่เห็นต้องทําเป็นมาสือแล้วก็ไข่ส่ตาพายเอาไปแทงทอกถูแล้วก็ไถเย่ไม่ค่อยภาคเทียนแต่เสรเซียนลงคำปล่อยแรปเนี่ยเนียนไปเยี่ยมเยียนคนดำกลัวสมติเล็กเรียนมาเป็นกูเรียนกองกรรมาคนสิบแปดปีบทเรียนยังไม่สถียนทรงทมเขาว่ากูเฮียและเป็นคนดื้อคนรั้นพอเปิดให้วอดทำไมม อยู่บนชั้นแรปเปอร์ the year ฉีชั้นตู้บรรองไว้ตรงนั้น yeah that's true I never had a big hit I always wonder why you try to keep e w e t h d h i shit them big red by your mama lipstick you should watch her c u t because she had a big clit it kills me and you should mind your business did you have a minute I will tell you what it is your dad lived in g g i e a t with t h i s bitch because your mama pussy not that delicious กูมีอีกสิบกว่าชีวิตที่ต้องเลือกต่อให้กูลาให้กูล้มแล้วก็เลือดเราไม่ฆ่ามันก็ฆ่าโลกมันเด็ดแล้วก็เยือกแล้วก็ใหญ่ทั้งหมดเก็บส่วนนี้เก็บส่วนนี้มันไปหามแล้วิกี่